สวัสดีครับ ผมตั้งกองจือสองฮวงจุ้ยลวงจริงครับ ต่อจากเมื่อวานเนี่ยลูกศิษย์บอกว่า อาจารย์พูดต่อได้ไหม พูดถึง ทั่วโลกก่อนทั่วโลก รอบโลก ผมพูดคำนี้พูดไม่ชัดสักที <laughs> ก็คือจริงโหราศาสตร์นะ โหราศาสตร์เด็กราศีนะ ก็คือดูเหตุการณ์โลกได้ เหตุการณ์ทั่วโลกได้ เช่นถ้าจะดูทั่วโลกนะ ถ้าจะดูทั่วโลกเนี่ยก็คือเมียเก่งหรือลัคนาต้องเอา สุกเก่งเป็นหลักดูทั่วโลกรอบโลกทั่วโลก สุกเก่งก็คือ ราศีเมษ ราศีเมษก็คือเมียเก่งของ ทั่วโลกเนี่ย พูดถึง น้ำท่วมเนี่ย ภัยทางน้ำนะ หรือยาเสพติดเนี่ย มันเกี่ยวกับไหหวังแช่เนี่ย ไหหวังแช่ตอนนี้นะ มันอยู่ในไหเก่ง กำลังจะ ย้ายราศีที่ไปราศีเมษ สุกเก่ง เมื่อกี้ถามอาแข้งแล้วอาแข้งบอกว่า ปีหน้าเมษา จะเข้ามา ราศีนี้ ปีหน้าราศีนะเข้ามาราศีนี้นะ ราศีเมษนะ แล้วสุกเก่งราศีเมษนะ เป็นเมียเก่งของทั่วโลกโลกเนี่ย แล้วไหหวังแช่ ไหหวังแช่ถ้าเป็นพัดถึงเมียเก่งอยู่ตั้งอยู่ที่ราศีเมษนะ ไหหวังแช่เนี่ยกลายเป็นเจ้าหนึ่งของ ห้องที่12เรียกว่า ของจริงเรียกว่าเชียงเมาแกง คือเหี่ยงปีแกง ถ้าของไทยก็เรียกว่าวินา ก็จะก็ วินาทับลัก นะถ้าพวกใช่ของศัพท์ของไทยนะ วินาทับลัก แล้ววินาตัวนี้คือไหหวังแช เกี่ยวกับภัยธรรมชาติเกี่ยวกับท่านเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับยาเสพติดเกี่ยวกับ พวกที่คิดฟุ้งซ่านพวกที่ โรคซึมเศร้านะฆ่าตัวตายจะมากขึ้น ก็คือตัว เพราะนั้น ภัยธรรมชาติ น้ำภัยทางน้ำนะ ยังไม่จบ เพราะปีหน้านะ 头车海王车เนปจูนมันเดินช้า ทีนี้ 头车เราเสามัน เดินไวกว่าไหหวังแช เพราะสองตัวนี้ก็ต้องเจอกัน เจอกันก็จะเอาเรื่อง นะเพราะฉะนั้น เมืองไทยนะเรื่องน้ำท่วม สงสัยมันไม่จบง่ายๆนะ ต้องป้องกันหน่อยครับ นะเพราะ ทั่วโลกด้วยแล้วเกี่ยวกับดาวจอง เพราะดาวเสาร์头车ตัวนี้นะ มันก็คือจุดเจ้าชะตาของเมืองสยาม เมียโตจู้ของเมืองสยามเมียโตจู้头车 ดาวเสาร์นะดาวเสาร์ตอนนี้นะ กับไหหวังเชถ้า ดึงด้วย กลางนะโอ้ก็จะเอาเรื่องเพราะนั้นปีหน้า ต้อง เตรียมใจต้องเตรียมงานหน่อย น้ำท่วมมันยังไม่ หายสักที ครับ